รักหนูนะ โอ้โหรักไหม รักแม่ไหมต้องต้องรักแม่ไหม ไม่รัก ส่ายหัวนี่ไม่รักเหรอ ไม่เก็บน้องมาไม่ได้เพราะโต้งขันแล้วน้องขัน ส่ายหัวทำไมลูกอ้าวไม่รัก ต้องไม่รักแม่เหรอ ของส่ายหัวนี่ไม่รักเอาไม่รัก ต้องไม่รักเหรอ รักไหม ต้องรักแม่ไหมไม่รักเหรอ ไม่ได้เอามาขังนั่นเนี่ยซื้อบ้านหลังนี้ให้สี่ร้อยเลยนะเนี่ย ซื้อให้นอน ให้ช่วงสี่ทุ่มไปถึง หนึ่งโมงเนี่ย ฮะเนี่ย น้องนอนตะกร้าน้องยังเล็กอยู่ เรื่องไหนหนูก็มีเพื่อน ไม่ต้องลุ้นข้างล่างอ่ะไอ้เจี๊ยบอ่ะมันจะเป็นตัวผู้ป่ะไอ้ขาวอ่ะ แม่ไม่อยากขายแล้วแม่จะบังคับไม่ให้กกแล้ว แล้วต้องดูไอ้เตี้ยอีกว่ามันจะได้ลูกกี่ตัว ฝันดีนะครับ